กวีที่ยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อหาที่ดีมากๆจริงๆ ก็ ชื่อบทกวีว่าบทกวีเนติพรวรรณกรรมค่ะ เธอจะเป็นวรรณกรรมเช่นใดนับจากนี้ เป็นคำถามที่มักปรากฏราว after shock เกิดขึ้นเสมอ เมื่อใครสักคนไม่กลับมา เมื่อนั้น คือการกลายเป็นวรรณกรรม พูดถึงและรำลึกถึงไปอีกยาวนาน เท่ากับการยังไม่ปรากฏของความยุติธรรม วรรณกรรม เป็นของเล่นที่ยอดเยี่ยมเหลือหลาย ซึ่งถูกคิดค้นขึ้นมา เพื่อการเย้ยหยันมวลมนุษย์ ทั้งผู้ที่กำลังอ่าน โดยไม่นึกถึงเนื้อแท้ของมัน ทั้งผู้ที่อ่านแล้วโกหกต่อคำนึงแห่งตัวเองว่า มันไม่มีอะไร ทั้งผู้ที่อ่านแล้วโดยไม่คิดถึงสิ่งใดมากไปกว่านิทานหลอกเด็ก นิทานที่ยังคงหลอกเด็กและผู้ใหญ่เหล่านั้น ลวงหลอกให้เชื่อมาตลอดว่าหัวใจพวกเขาเป็นเอกราช มนุษย์ย่อมเป็นเจ้านายเหนือสารพัดสิ่ง นิทานจึงยังลวงหลอกข้ามยุคข้ามสมัย ในทุกขณะที่เราล้วนคือทาสของสารพัดอย่าง ยอมเป็นทาสแด่บางบัลลังก์ และบางเงา จากนี้เธอจะเป็นวรรณกรรมเช่นใด บนหน้ากระดาษที่เต็มไปด้วยสีอันหนืดข้น ละเลงเรื่องราวไปทั่วทุกบรรทัด อาจจะเป็นการว่าด้วยจินตนาการแห่งการถูกกดขี่ ว่าด้วยเป็นปีศาจต่อระบบแห่งบางสิ่ง ความตายของเด็กเลวทรามคนหนึ่ง ซึ่งถูกความเชื่อทรยศและถูกทรมานด้วยความรัก เจ้าหญิงที่จะไม่ยอมงอมืองอตีนรอเจ้าชาย คว้าดาบและขวานเข้าโรมรันกับพญามังกร นางเงือกน้อยที่ยืนยันในอัตลักษณ์แห่งครีบหางโดยไม่ง้อมนุษย์เพศผู้ หรือที่น่าเศร้า คือการเป็นหน้ากระดาษว่าง ที่ถูกสั่งห้ามไม่ให้เขียนความจริงลงไป เธอคงจะเป็นอะไรก็ได้ที่อยากเป็น หรือจะเป็นอะไรก็ตามที่คนอื่นอยากให้เป็น มันคงแล้วแต่ต้นทางของแสงแดดที่ทำองศาแต่ละช่วงวัน มันคงแล้วแต่ตำแหน่งแห่งดาวในแต่ละค่ำคืน เพราะเธอได้เป็นอีกหนึ่งในจำนวนของหนุ่มสาวมากมาย ผู้เริ่มต้นออกเดินทางแต่ไม่มีวันกลับมา ในความชัดเจนที่สุดขณะนี้ เธอคืออัตชีวประวัติที่ยังคงคั่งค้าง ไม่มีวันกลับมาตราบเท่าที่สงครามทางชนชั้นยังไม่จบ สายเกินไปในผืนแผ่นดินหนึ่ง หน้ากระดาษมากมายยังคงคั่งค้าง มีหน้ากระดาษมากมายที่ถูกทำให้ขาดตอน พวกมันฉีกกระดาษเพื่อไม่ให้ถ้อยคำถูกร่าง หักปากกาและดินสอ กลืนกินแท่งถ่านชาโคและกราไฟต์ ก่อเขื่อนกั้นมหาสมุทรแห่งหมึกทุกเฉดสี เพียงเพื่อการไม่ให้เขียน เฉกเช่นการตัดตอนสายลมแห่งการปฏิวัติ พวกมัน อาจฆ่าได้แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ใช่ความฝันของผู้หญิงคนหนึ่ง พวกมันอาจฆ่าได้แค่เด็กเลวคนหนึ่ง ไม่ใช่ลูกธนูที่ไม่เคยเสียใจกับการพุ่งไปข้างหน้า พวกมัน อาจฆ่าความเปลี่ยนแปลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้รู้อยู่แก่ใจว่า ไม่อาจทำลายความเปลี่ยนแปลงได้ ต่อให้เรื่องราวของเธอ จะถูกลดทอนให้เป็นได้แค่วรรณกรรม ในเสียงกระซิบ ในดินแดนที่ฆ่าคนดีคนหนึ่ง และปล่อยให้คนเหี้ยอีกคนหนึ่งขึ้นมาปกครอง มีสักวันที่เสียงกระซิบจะกลายเป็นคำบอกเล่า การบอกกล่าวจะกลายเป็นการตะโกน มุ่งสู่การตะโกน ในดินแดนที่คนเหี้ยปกครองได้ด้วยการสั่งให้คนดีตายสักคนสองคน คนดีที่เหลือ จึงไหว้สวยกันทุกคน คนดีที่เหลือจึงปราบเหี้ยได้ทุกคน เมื่อมีคนดีตายเป็นตัวอย่าง สักคนสองคน และนี่คือบทกวีจากพี่รอนขวัญตะวันเศร้าค่ะ ก็ ขอบคุณบทกวีเพราะๆไพเราะนี้นะคะ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ที่ คอยอยู่เคียงข้างเรามาเสมอในวันที่เราไม่มีใคร ในวันที่เรา ไม่รู้ว่ามองไปจะเหลือใครอีกไหม บุคคลคนนี้นะคะ เป็นผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งที่ ยังคอย อยู่เคียงข้างเรามาตลอดทำให้พวกเราสามารถ เดินต่อไปในเส้นทางนี้ได้ไม่ว่าจะเจอ กับอะไรก็ตามนะคะ ขอเชิญป้าพิชานะคะ ขึ้นมาพูดถึงพี่บุ้งด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะ